บทสาธยายเรื่อง อนิจจสูตรที่สาม อายตนะในปัจจุบันก็เป็นไตรลักษณ์ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาอนิจจสูตรที่สาม ซึ่งเป็นพระสูตรที่สามสิบเก้าในสัตถิเปยยวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้คือการนำปัญญาของผู้ปฏิบัติ ให้กลับมาสู่ฐานที่ตั้งที่สำคัญที่สุด ซึ่งก็คือปัจจุบันขณะ หลังจากที่ได้ทรงสอนให้พิจารณาถึงอดีตที่ล่วงไปแล้ว และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ในพระสูตรนี้ พระองค์ได้ทรงตอกย้ำให้เห็นว่า หัวใจของการปฏิบัติที่แท้จริงนั้น คือการเห็นความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ ณ กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุที่เป็นปัจจุบันไม่เที่ยง ยังอนิจจัง ตังทุกขัง ซึ่งหมายถึงสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ยังทุกขัง ตัทนัตตา ซึ่งหมายถึงสิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ยัตถนัตตา ตังเนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโส อัตตาติ ซึ่งหมายถึง สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา ไม่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ข้อนี้พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ หลักการเดียวกันนี้ พระองค์ได้ทรงแสดงให้ครอบคลุมไปถึงอายตนะภายในที่เหลือทั้งหมดคือ หู จมูก ลิ้น กาย และใจที่เป็นปัจจุบัน แล้วทรงสรุปว่า อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในอายตนะทั้งหก เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง ปัจจุบันขณะ คือสนามรบที่แท้จริง นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด แม้การพิจารณาอดีตจะเป็นไปเพื่อคลายความยึดมั่น แม้การพิจารณาอนาคตจะเป็นไปเพื่อทำลายความหวัง แต่การปฏิบัติที่แท้จริงที่จะนำไปสู่การบรรลุธรรมได้นั้น ต้องเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เพราะอดีตก็ล่วงไปแล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เราทำอะไรกับมันไม่ได้ มีเพียงปัจจุบันขณะเท่านั้นที่เป็นเวลาเดียวที่เราสามารถลงมือปฏิบัติและเปลี่ยนแปลงอะไรได้ พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้กลับมาพิจารณาที่จักษุที่เป็นปัจจุบัน คือตาคู่นี้ที่กำลังมองเห็นอยู่ ใจที่เป็นปัจจุบัน คือจิตที่กำลังคิดนึกอยู่ในขณะนี้ สอง การเห็นไตรลักษณ์ในปัจจุบัน การเห็นไตรลักษณ์ในปัจจุบันนั้นคือการเห็นอย่างไร คือการเห็นการเกิดขึ้นและดับไปของสภาวธรรม ขณะที่ตาเห็นรูป การเห็นนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะที่สั้นอย่างยิ่งอยู่ แล้วก็ดับไป นี่คืออนิจจัง สภาวะที่มันต้องเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ทนอยู่ไม่ได้นี่เอง คือทุกขัง และสภาวะที่เราบังคับบัญชาไม่ได้ สั่งให้มันเห็นหรือไม่เห็นตามใจชอบไม่ได้นี่เอง คืออนัตตา ขณะที่ความคิดเรื่องหนึ่งผุดขึ้นในใจ ความคิดนั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วขณะ แล้วก็ดับไป เพื่อเปิดทางให้ความคิดใหม่เกิดขึ้น นี่คือการเห็นไตรลักษณ์ในปัจจุบัน การฝึกสติเพื่อให้เห็นไตรลักษณ์ของอายตนะ และสภาวธรรมที่เนื่องด้วยอายตนะ ที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้าในทุกๆขณะจิตนี้เอง คือการเห็นความจริงในปัจจุบัน อันเป็นหัวใจของวิปัสสนาภาวนา สาม เมื่อเบื่อหน่ายในปัจจุบัน จึงหลุดพ้นจากกาลทั้งสาม เมื่ออริยสาวกได้พิจารณาเห็นไตรลักษณ์ของอายตนะทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตจนครบถ้วนแล้ว ปัญญาของท่านย่อมครอบคลุมกาลทั้งสาม ท่านย่อมเกิดความเบื่อหน่ายอย่างถึงที่สุด เบื่อหน่ายในอดีตที่เคยผ่านมาแล้วอย่างว่างเปล่า เบื่อหน่ายในปัจจุบันที่กำลังแปรปรวนอยู่ทุกขณะ และเบื่อหน่ายในอนาคตที่จะต้องเป็นไปในลักษณะเดียวกันนี้ ความเบื่อหน่ายที่เกิดจากปัญญานี้เอง คือนิพพิทาญาณที่จะนำไปสู่การคลายกำหนัด คือการสิ้นสุดซึ่งความทะยานอยากจะเกิดอีก และเมื่อสิ้นความอยากจะเกิด จิตก็ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง สิ้นสุดการเดินทางในสังสารวัฏ การเห็นความจริงในปัจจุบันขณะนี้เอง จึงเปรียบดังกุญแจดอกสำคัญ ที่สามารถไขประตูปลดปล่อยเราออกจากคุกที่ขังเราไว้ทั้งในอดีต และอนาคตได้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร